มืดว่ะ ไฟอ่ะมืด ไฟมันไม่เปิดอ่ะ ไฟอ่ะทำไมไม่เปิดไฟอ่ะ
แฟนแฟนแฟนแล้วมันแค้นใจเจ้าชู้ไอ้ไฟจะ รักกันยังไม่ทันละแค้นก็ไปรักคนอื่นอีก
หาพวกได้แล้ว ขอเบอร์ด้วย ต่อก็เข้าเว็บก็เว็บ
เวลาเจอกันบอกว่าห้ามยุ่งผมไปแอบมุดมุงแล้วเขามา ลา ไปดูดี แล้วไปถึงงานเขาเลยที่นาเมื่อวานไป ลูกเป็นอยู่ในอาชีวะมีแฟนจะช่วยผมใจว่า ไปตึง ให้เป็นของเราไม่คอยแล้วทำให้เป็นน้อยก็คอย ลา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  ลาลาลา ลา
มันเล่นไฟแล้วถ่ายไม่เห็นเลย
แฟนแฟนแฟนแล้วมันแค้นใจ จะไปปึงปังอายเขานะเวลาเจอกระบอกห้ามยุงผมไปแอบมุดมุงแล้วเขามา แล้วไปถึงงานเขาเลยที่นาเมื่อวานไป ลูกเป็นที่เด็กอาชีวะมีแฟนจะช่วยผมใจว่า ไปตึง ให้เป็นหลวงแล้วก็ไม่คอยแล้วให้เป็นน้อยก็คอย เสียงดีเสียงดี เริ่มมาแล้วใช่ไหมเขาเรียกว่าครูเริ่มมาแล้วนะคะ
เออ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 
คิดไปอย่าหยุด คิดไป
เออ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 
น่ารักมาก อ่าจบไปแล้วนะคะในเพลงลาลาโอบะแต่เรายังไม่ได้จบกันแต่เพียงเท่านี้นะเรายังมีเพลงสนุกสนุกให้ได้ฟังกันอีกนะคะอ่ะ
อ๋อเฟซบุ๊กมัน
แหม
น่าจะมีหน้าตาแดงเด็กๆอยู่
ประชาสัมพันธ์เยอะแยะมากมาย สิ่งสิ่งมากมายยังไงคะฝาก
เออบอกว่า
ฝากเว็บไซต์ แอนมิชัยดอท
บอกเป็นเพื่อน
คอม ด้วยนะคะยังไงบ้างก็อย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะคะเปิดไม่เป็นก็ให้ลูกให้หลานเปิดเข้าไป
ฝากเอ chaiya mitchai ดอท คอม ด้วย
นะคะอย่าไปอยู่เฉยๆค่ะอยู่เฉยๆไม่สนุกใช่ไหมแม่แม่ติ๋วยังเปิดเป็นเลยนี่แฟนคลับแอนมิชัยเปิดเป็นทุกคนนะคะเปิดเข้าไปเลยค่ะในเว็บไซต์แอนมิชัยไทยแลนด์เอ่อ
ขอสิน้อง มีป่ะ
แอนมิชัย ดอท คอม นะคะแล้วก็
เฟซบุ๊กเอาบอกบอกเว็บเราสิบอกเว็บไป
เอมิชัยไทยแลนด์ดอท คอม สามารถที่จะเข้าไปดูแล้วก็อัปเดต สิ่งใหม่ๆได้นะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวตอนนี้เรามาฟังกันอีกหนึ่งบทเพลงในเพลงสนุกสนุกที่ชื่อว่า
บอก
เพลงอะไรดี ฮะ